โทรไปกุกนะคะ นี่นะคะเราก็จะมา ลงชื่อบอกค่ะ
อันนี้เราก็จะมาทำ
ลงชื่อ
แล้วก็วัดอุณหภูมินะคะ
อ๋อ
วัดอุณหภูมิ
หมดนะคะ ล้างเจลนะคะล้างมือด้วยเจลด้วยค่ะ แต่ละคนก็ต้องลงชื่อนะคะแล้วก็วัดอุณหภูมิด้วยค่ะ ยูทูบเบอร์ทุกท่านก็ต้องมาลงนะคะที่นี่ ต้องลง ลงชื่อแล้วก็ เบอร์โทรด้วยค่ะ
สามหกจุดสี่ นี่นะครับวัดแล้วนะครับ
วัดเลยค่ะ
ยิง
วัดเลยค่ะ
ยิงเลย ยิงเลย
เลยกดเลย
ยิงครับยิง
เข้าไปใกล้ๆนะ
จะไปซื้อฮานอยไหม
สามหกจุดหนึ่ง โอ้ย เอาเอาทุกช็อตเอาทุกช็อต
โอ้ยนี่คือไม่พลาดใช่ไหม
ไม่เคยซื้อค่ะ
อาชีพนะครับ
สามหกจุดสี่น้องก่อน
นี่นะคะวัน
น้องก็บอก
นี้นะคะ
ขึ้นเขา
ก็จะมาลง
ลงทะเบียนนะคะ ลุงลงกันนะคนแรกนะคะตรวจวัดอุณหภูมิแล้วก็ลงรายชื่อนะคะ
คือในในลง
ค่ะเจลสแกน
สแกนแล้วนะคะ แล้วก็เปลี่ยนกันค่ะสแกนได้นะคะ
สามหกจุดศูนย์
ปกตินะคะแต่ละคนเนาะ
ได้รอนะครับ อยู่ที่ห้องครับ ห้องเบอร์อะไรเบอร์ สองหรือสาม
ไม่ใช่เบอร์สี่
เบอร์สี่เบอร์สี่ครับ
สี่เนาะ
คนชอบสี่ครับ
ชอบเบอร์สี่นะคะเลขสวย
อ้าวใครยังไม่ลงคะ
ยังค่ะเหลืออีกเยอะ
ทุกคนเลยนะคะ
ยังรออยู่รอคิวก่อน
ขอลงชื่อเนาะ
เราก็จะมาขอลงชื่อนะคะ
ก็จะ
เราเสร็จไง
ให้ลุงตรวจให้เรา
เออให้ลุงตรวจเลย
เขาทำไง
ครับ
นี่เหรอ
เอานั่นเลยครับผมสามหกจุดสาม
สามสิบหกจุดสาม
ครับนี่ครับลุง
อ่ะไปเลยพี่หนุ่ม
อ่าผมเต้นนะขออนุญาตลุงครับ
ลุงเป็นหมอขอขอใส่แมสด้วยนะคะ
เข้าเลย
จ้ะ
แล้วเราก็ใส่แมส
จะต้องมาอยู่แล้ว
ค่ะใส่แมสด้วยเด้อค่ะแต่ละคนนะคะ
ครับโทษทีครับ
เรียบร้อยแล้วก็ใส่แมสนะคะ
มาลงสิ
ลุงชื่อลงทะเบียน
จับเลยนะเจ้านะจับวัดเลยอสม จับวัดเลยเจ้านะ เออ เอาเลยเจ้านะจับวัดเลย
ยิงเบิร์ดสุคน
เอาเมน ตายเบิดละบัดนี้
เอามาวัดก่อนนะครับ วัดก่อนนะครับ
วัดเลยนะคะวัดเลย
เอาหมวกออกก่อน
เอาเอาหมวกออกนิดนึงนะครับ สามสิบหกจุดสี่ครับ
หนูลงให้พี่สามสิบหกจุดสี่ด้วยลูก
ถ้าต่อคิวเลยค่ะ
ต่อคิวเลยค่ะ เรียงเลยค่ะ เรียงลาย
ไปไหนครับลุง
เรียงแถวเลยค่ะ
ยิงเลยเด้อนี่
อืม
สามสิบหกจุดสองครับ
ตอนนี้ก็คือจะกำลังลงทะเบียนนะคะ แล้วก็วัดอุณหภูมิเนาะ
มาลงชื่อก่อนนะครับวัดอุณหภูมิเนาะ
thank you จ้า นี่ก็เสร็จแล้วนะคะ นี่ นี่ก็ของแม่ผู้ใหญ่เลยนะคะ ก็จะมากันพากันมาวัดอุณหภูมิกันทุกคนนะคะ แล้วก็ลงชื่อแล้วก็เบอร์โทรไว้นะคะ
ลงชื่อครับลงชื่อ
ลงชื่อแล้วก็เบอร์โทรเพื่อไม่ให้คลาดการติดต่อนะคะ
และที่สำคัญ
ขออนุญาตสามสิบแปดยุ
แล้วรอดูว่า
สามสิบหกจุดสี่
ที่ไหนนะคะวันนี้นะคะ
ค่ะ จะเรียงเรียงตัวกันมาลงดูนะคะ
ผมจะยิง
วัดโดย
อาศัยอาศัยหมู่ ทุกคนนะครับ
นี่นะคะก็จะเป็นการเข้าแถวกันนะคะ เข้าแถวลงชื่อวัดอุณหภูมินะคะ แล้วก็ ใส่เบอร์โทรเข้าไปนะคะ ว่าจะไม่ให้คลาดการติดต่อเนาะ
ขออนุญาต
พี่ยาย่าคนสวยสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
สวยแท้
จำไม่ได้เลยนะคะ สวยนะคะ คนสวยจำไม่ได้นะคะ
ไปเดี๋ยวเราไป เออเดี๋ยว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 อยู่นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวหนูใส่แมสกันแป๊บหนึ่งค่ะนะคะ มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ
แขกอบอุ่นมากเลยนะคะเจ็ดคนนะคะ
หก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 
หกเหรอ
หกค่ะ
หกแล้วเราน่ะ
หก
นับตัวเล็กแล้วใช่ไหม
นับแล้ว
ถ้าถ้าถ้าตอนเย็นก็ไปพักกับย่ากับน้องเอ็มได้
จ้า
แบ่ง
แต่ตอนแต่ตอนเย็นมีมีแยกอยู่ค่ะ ตอนเย็นมีแยก
มีแยกอยู่นะ
จ้า
ถ้าถ้าไม่มีแยกก็ไปกับน้องกับน้องเอ็มได้เนอะน้องเอ็มมันมีที่นอนอยู่
จ้า
ห้องกว้างห้องกว้าง
นี่นะคะนี่ก็เป็นพี่
ก็ยังเป็นห่วงอยู่เมื่อคืนเป็นห่วงเขานอนยังไงเนาะตัวเล็กด้วย
ยัดสี่ยัดห้ายัดหก
อบอุ่นมาก
แต่แต่มันสบายนะคะ
อบอุ่นมาก
สบายอยู่นะคะ เพราะว่าอบอุ่น ไม่เบียดนอนสบายเลยค่ะ เตียงเตียงเสริมนี่เป็นของปลายกกอกคนเดียว
ก็ฝากคุณเดียวให้เลยนะคะเมื่อวานเพราะว่าดึกมากคณะเรามาถึงประมาณตีหนึ่ง
ทุกคนก็ให้ความร่วมมือกันดีนะคะ ดีเยี่ยมเลยทุกคนเลยนะคะ คลิปนี้หนูก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องปลายกกอกด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ